ขณะที่โรงพยาบาลนภาลัยจังหวัดสมุทรสงครามยังคงเดินหน้าเร่งฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับหลังจากกลุ่มนี้ได้เคยถูกเลื่อนการฉีดวัคซีนไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ ที่โรงพยาบาลนภาลัยอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านระบบแอปพลิเคชันหมอพร้อม โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังเจ็ดโรคด้วยกันนะครับล่าสุดเดินทางมารับวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องแล้ว โดยมีนายแพทย์เตชามีสุขผู้อำนวยการโรงพยาบาลนภาลัยได้นำบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกให้คำแนะนำประชาสัมพันธ์ถึงขั้นตอนก่อนฉีดและหลังฉีดวัคซีนรวมทั้งการเฝ้าสังเกตอาการภายหลังการรับวัคซีนภายในเวลา สามสิบ นาที ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลนภาลัยนะครับได้กล่าวว่าการฉีดวัคซีนครั้งนี้เป็นกลุ่มผู้ที่ตกค้างที่ถูกเลื่อนในรอบที่ผ่านมา ซึ่งทางโรงพยาบาลนภาลัยใช้เวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องการกระจายวัคซีนรอบนี้ไปตามโรงพยาบาลของจังหวัดทั้งสามแห่งด้วยกันและคาดว่าจะสามารถดำเนินการเสร็จสิ้นได้ภายในสัปดาห์นี้